เจอกับแปมอีกแล้วนะคะ ที่ช่องอาปัง Channel ค่ะ วันนี้นะคะแปมจะพาเพื่อนๆมาทำขนมปังอีกหนึ่งตัว นั่นก็คือขนมปังไส้กรอกพิซซ่านั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาขึ้นรูปขนมปังไส้กรอกพิซซ่า2แบบ ก็คือแบบนี้คือแบบยัดไส้ไปเลย แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ ขั้นตอนวิธีทำนั้นง่ายมาก เดี๋ยวถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามที่ช่องอาปัง Channel ของเราไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ ไปเลยจ้าเราจะใส่ส่วนผสมของของแห้งนะคะ ทั้งหมดลงในโถผสมของเราอะค่ะ เริ่มต้นด้วยแป้งขนมปังก่อนนะคะ แป้งขนมปังเทหมดเลย ตามด้วยแป้งเค้กค่ะ น้ำตาลทราย เสร็จแล้วก็ยีสต์แห้ง แล้วก็นมผงนะคะ เทลงไปเลย เทลงไปในโถผสมให้หมดเสร็จแล้วเราจะคนให้ส่วนผสมของของแห้งเนี่ยเข้ากัน จากนั้นนะคะเราจะนำโถผสมตัวนี้เข้าไปในเครื่องนวดขนมปังของเรา แล้วเราก็จะตามด้วยส่วนผสมของของเหลวทั้งหมดลงไปค่ะหลังจากที่เรานวดแป้งได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ดูว่าลักษณะของแป้งที่ได้ที่แล้วเนี่ย แป้งเราจะต้องเนียนแล้วก็ขึงฟิล์มได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะนี้ ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการตัดแบ่งแป้งเลย อันนี้คือไม่ต้องพักแป้ง เราจะตัดแบ่งแป้งที่น้ำหนัก 45 กรัม ตัดแบ่งก้อนละ 45 กรัมนะคะ พอเราตัดแป้งจนครบหมดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะคลึงเป็นก้อนกลม คลึงเป็นก้อนกลมเรียงไว้ คลึงจนหมดแป้งของเราเลย อันนี้ไม่ต้อง แน่นมากก็ได้ ให้ผิวมันตึงนิดนึง พอเราปั้นก้อนกลมเสร็จแล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ โดยใช้พลาสติกคลุมไว้เสร็จแล้วเราค่อยจะมาขึ้นรูปกันค่ะ หลังจากที่เราพักแป้งของเราครบ10นาทีแล้วนะคะ เราก็นำพลาสติก ที่คลุมออก จากนั้นเราก็จะเริ่มมาไล่ฟองอากาศ ของแป้งก้อนแรกเราออก พอเราไล่ฟองอากาศของแป้งนี้ออกนะคะ ขั้นตอนนี้เราก็ไม่ต้องพักแป้งอีก แต่ว่าทิ้งให้แป้งมันคลายตัวสักเล็กน้อย แล้วเราค่อยมาทำการขึ้นรูปใส่ไส้กัน พอเราไล่ฟองออกจนครบทุกก้อนแล้ว เราจะทิ้งแป้งให้คลายตัวสักเล็กน้อยนะคะ สักประมาณ 3-4 นาทีประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ให้แป้งเรามันคลายตัวเวลาเราใส่ไส้ขึ้นรูปนี่มันจะได้ทำได้ง่ายขึ้น หลังจากที่แป้งเราคลายตัวแล้วนะคะ เราจะทำการขึ้นรูป วันนี้เราจะสอนขึ้นรูป2แบบนะคะ ไส้กรอกที่เราใช้นะคะ ไส้กรอกขนาด 9 เซนค่ะ ตัวนี้ มาดู วิธีแรกเลย ขึ้นรูปแบบแรกเลย เราจะใช้ กระทงฟอยล์ตัวนี้นะคะ ก็คือเบอร์ 3219กดลงเล็กน้อย ไม่ต้องรีดจนเขาแบนนะคะ แค่รีดให้เขาคลายตัวออกเล็กน้อย ยาวๆ ให้เท่ากับขนาดของไส้กรอกของเรา แล้วก็วางไส้กรอกลงไปตรงกึ่งกลาง แล้วก็กดลงเล็กน้อยนะคะ กดลงเล็กน้อย เตรียมไว้ก่อน อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะนำไส้กรอกของเรามาหั่น เป็นชิ้นกลมๆนี่นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะเอาไส้กรอก ใส่ไส้ตรงกลาง แล้วก็ห่อให้มิด บีบปลายเขาให้มิดนะคะแล้วก็กดหน้าเขาลง กดหน้าเขาลงนิดหน่อย แล้วก็ตัด พอเราขึ้นรูปจนเสร็จหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำ แป้งขนมปังตัวนี้เดี๋ยวไปพักไว้ในถาดนะคะ เดี๋ยวเราเอาขนมปังที่เราขึ้นรูปมาสักครู่นะคะพักในถาดนี้ทิ้งไว้สักประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะโดยการใช้พลาสติกคลุมไว้นะคะ หรือถ้าใครมีตู้พุฟแป้งนี่ก็คือเอาเข้าตู้พุฟได้เลยถ้าไม่มีก็คือใช้ถุงพลาสติกธรรมดานี่ค่ะคลุมหน้าไว้ พักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะขนมปังที่เราพักไว้ชั่วโมงครึ่งนะคะขึ้นฟูเป็น2เท่าแล้วเสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะคะเราจะทำแต่งหน้าขนมปังไส้กรอกพิซซ่าของเราระหว่างนี้เราก็เปิดเตาแก๊สทิ้งไว้เลยนะคะเปิดวอร์มเตาไว้เลยที่อุณหภูมิ190องศานะคะ เราจะทาหน้า ขนมปังด้วยไข่ไก่ผสมกับนมสดนะคะ ไข่ไก่1ฟองผสมกับ1นมสด1ต่อ1เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากัน เราจะทาหน้าขนมปังไส้กรอกพิซซ่าของเราด้วย ไข่ไก่ผสมนมสดนะคะ ตัวนี้ตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็ทาที่ตัวขนมปัง ทาอย่างเบามือนะคะ เพราะตอนนี้ขนมปังมันขึ้นฟูแล้ว ถ้าลงน้ำหนักมากเนี่ยขนมปังมันจะยุบได้ ที่เราต้องทาไข่ไก่ผสมนมตัวนี้นะคะ คือขนมปังของเราหน้ามันจะพอเวลาเราอบออกมาแล้วเนี่ย หน้ามันจะเงาแล้วมีสีที่สวย ทาให้ทั่วเลยค่ะ พอเราทาไข่ทั่วแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราจะโรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ เราจะโรยหน้า ขนมปังพิซซ่าเราด้วยมอสซาเรลล่าชีสนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็จะราดทับด้วย ซอสพิซซ่าหรือจะเป็นซอสมะเขือเทศก็ได้นะคะ ตามด้วยมายองเนสค่ะ เสร็จแล้วก็โรยด้วยออริกาโน่นะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 190 องศาประมาณ 20-25 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พออุณหภูมิเราได้ประมาณ 190 องศาแล้วนะคะ เราจะนำขนมปังไส้กรอกพิซซ่าที่เราทาหน้าไว้เมื่อสักครู่นะคะ เข้าอบค่ะ ประมาณ 20-25 นาทีนี่แล้วแต่เตาอบบ้านไหนนะคะ เราต้องคอยดูคอยเช็คสีหน้าขนมปังของเราเองด้วยค่ะ เดี๋ยวประมาณ 25 นาทีเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ